อัปเดตหน้างาน ตั้งเสา ใกล้จะได้เทแล้วเสา ก็หลังใหญ่นะครับ พอเสร็จแล้วก็จะได้ตั้งตุ๊กตา ตุ๊กตายังไม่ได้ตี ตั้งรอบนอกหมดแล้ว ฝากรับชมด้วยนะครับผม เสาก็ใช้เหล็ก ใช้ไม้อัดประกอบ ทุกต้น ก็ฝากรับชมด้วยนะครับ คาดว่าพรุ่งนี้คงจะเสร็จ เสร็จแล้วเอาเครนโรย ตีไม้รัดคอเสา ข้างบนเพื่อต้องการให้ เอาเครนโรยลง ใส่เสาเลยเนาะ ต้นเสาก็รัดกันแตกอย่างดี รัดกันแตกอย่างดีขันน็อต ใส่ ทุกอันทุกเปาะแล้วก็ตีไม้รัด กากบาทอีกเที่ยวหนึ่ง แน่นหนาดีครับเวลาแกะออกมาก็จะได้เนียน ก็ฝากรับชมด้วยนะครับผม ทีมงานคุณภาพครับผม บ้านกำลังใหญ่ครับสองชั้น กำลังทำเสารับ ชั้นที่สอง ก็สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ